คนเราเริ่มเลี้ยงหมากันตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เมื่อสี่หมื่นปีที่แล้ว มันได้มากินเศษอาหารของมนุษย์ และมาคลุกคลีกับมนุษย์ ทำให้มีโอกาสรอดมากกว่า และอยู่มาจนถึงทุกวันนี้
เป็นหมานี่ก็สบายดีเนาะ
และก็มีข้อสันนิษฐานว่า มนุษย์เพศหญิงเป็นผู้ริเริ่มเลี้ยงอีกด้วย
เชี่ย เจ๋งว่ะ
รู้มั้ย ความผูกพันของคนกับหมา เกิดจากฮอร์โมนออกซิโตซิน มันจะทำงานได้ดีเวลาจ้องตามัน
ขอจ้องตาหมาแล้วรักมันดีกว่า ไม่อยากรักใครอีกแล้วอะ เหนื่อย
คิดอะไรอยู่เหรอ
รู้อะไรไหม สุนัขในไทยแปดล้านตัว ถูกทิ้งให้เป็นสุนัขจรจัดถึงเจ็ดแสนตัวเลยนะ
หมานะเว้ย ไม่ใช่สิ่งของ ที่พอไม่สปาร์คจอยแล้วก็จะทิ้งมันไป ปัญหาที่ค้างคามานาน แต่ก็ไม่เคยเห็นว่าจะมีอะไรดีขึ้นเลย
เมื่อไหร่จะมีกฎหมายที่เข้มงวดสักที ควรมีการขึ้นทะเบียน เจ้าของก็ต้องมีจิตสำนึก หัดรับผิดชอบ ควรมีการเลี้ยงสุนัขจรจัดจนสิ้นอายุขัย สุดท้ายสุนัขจรจัดก็จะลดแล้วก็ไม่เพิ่มขึ้น มันทำไรอะ
Rolling ที่มันกำลังทำอยู่ก็คือการ Rolling
Rolling เหรอ
พฤติกรรม Rolling พฤติกรรม Rolling ซึ่งเป็นพฤติกรรมการทำความสะอาดขนแบบหนึ่ง โดยสุนัขจะนอนลงกับพื้น แล้วจะม้วนตัวจากอีกด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง หรือกลับตัวไปมา พฤติกรรมนี้มักทำในบริเวณที่มีฝุ่นหรือทราย เพื่อให้ฝุ่นหรือทรายเข้าแทรกตามขน จากนั้นสุนัขจะลุกขึ้นและสะบัดตัว เพื่อให้ฝุ่นทั้งหมดหลุดออกไปจากตัว โดยพฤติกรรม Rolling อาจทำในบริเวณโคลนหรือบริเวณที่มีฝุ่นหลังจากที่สุนัขตัวเปียก จากนั้นสุนัขจะปล่อยให้โคลนแห้ง ซึ่งการกระทำแบบนี้ช่วยป้องกันไม่ให้แมลงมารบกวนได้
ดูมีความสุขจังเลยนะ
จริง ๆ ตอนนั้นก็ดีนะ